สมมุติว่าจะสัมภาษณ์งานหางานใหม่อะไรเงี้ยคือคือเราสัมภาษณ์เราเรซูเม่เราโอเคเราผ่านแล้วเดี๋ยวละแต่เรายังแม่งไม่มีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหม
อ่า
กูก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรที่มันเขย่าเราก็จะมีเหมือน
เซียมซี
เซียมซีเซียมซี
ซีเอ็มซี กูจะไป ซี เอ็ม ซี ก๊ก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 แล้วก็อ่านออกมาอันไหนดีกูก็เก็บดีใจภูมิใจ
อ่า
อ่า
อันไหนไม่ดีกูก็โอ้เชี่ยอาทิตย์
เอาพวกนี้เขาจะแต่งมาเป็นกร
อาทิตย์นี้กูว่าแล้วมันจะเป็นกรอ่านยากๆคือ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 กูกูไม่รู้
อ่าใช่ใช่ จะกำกวมกำกวมนิดนึง
กูไม่รู้ว่าเด็กหมายถึงว่าคนสมัยก่อนเขาอ่านกันแล้วเข้าใจหรือยังไงแต่ว่าด้วยความว่ากูก็ไม่ได้เด็กเจนนี้ขนาดนั้นแต่ว่ากูก็พยายามอ่านอ่ะมันก็จะเป็นคำคำกำกวมนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไฮเทคมันมีภาษาอังกฤษ
อ๋อมีภาษาอังกฤษ
กูจะอ่านแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> กูจะไม่อ่านอีกข้างบนกูจะอ่านภาษาอังกฤษเลย
กู กูกำลังจะบอกว่า รุ่นใหม่ๆอ่ะเขาจะมีสรุปมาให้ข้างล่างเว้ย
อ๋อเหรอโอ้ที่กูไปดูไม่
ใช่คือ ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราไปเขย่าเซียมซีใช่ป่ะ
อ่า
มันก็จะเป็นกรอะไรไม่รู้แบบ
อ่า
หมายความว่าอะไรวะ
เออ
หลังๆอ่ะมันจะมีกรมาให้แล้วก็เหมือนจะสรุปข้างล่างให้ว่าแบบโอเคดีนะแต่ยังดีไม่สุดอะไร
อ่า อ่า อ๋อเหรอเอ้ย
ใช่
อันนี้คือย่อยย่อยมาแล้ว
แต่
ใช่เหมือนเขาจะย่อยมาให้เราอีกทีหนึ่งอันนี้รุ่นใหม่ๆที่เคยเห็นนะ
อืม อย่าลืมติดตามพวกเราแค่คุย